มาแล้ว
วันนี้ฉลองวันพ่อแกลนสองกลม
เออถ่าย
มา
ถ่ายทอดถ่ายทั้ง
กินด้วยกัน
นี่อย่างดอกเอาตกมาเนี่ย แต่ก็หัวปิ้นฟ้าจะกินเบอร์สองกลมนะ
วันนี้
ปู่จะเมาแล้ววะเนี่ยยิ้มไหม
เลี้ยง
ปู่จะเมาเป๊ะๆแล้ว
ฉลองวันพ่อ
ยัง ก้า
เออ
ปู่จะลองวันพ่อเมาเป๊ะๆแล้ว
อันนี้ อันนี้ บอกที่เลี้ยงวันพ่อ
อีบอ
พ่อเลี้ยง
ยังก็
เออพ่อเลี้ยงพ่อ
ยังก็
ในวันพ่อ
บอ
โอเค
เจ
โอเคไหม โอเค
เจ
เอ๊ะเก็ตอะไรอ่ะ
เจ
ติดอะไรว่าติดอะไร
ติ
ติดน้ำตาเทียน
ยัง
กูล่ะ
เออ
หาถ่ายทอดถามถามทอด
ยัง
ตาเทียน
ถ่ายทอดสดอยู่
อ๋อเอาเราไปเสิร์ฟนะ
ถ่ายทอดสดอยู่
เดี๋ยวเอาเหล้าไปเสิร์ฟแม่ครัวก่อนแป๊บหนึ่ง เหล้าเสิร์ฟแม่ครัวก่อน